เราก็เสียบตู้ไว้เลยไม่ดีไง ยังติดต่อพระอาจารย์ไม่ได้เลย
ตู้เย็นก็น่านั่ง ปากของเรา
ไว้นานแล้ว ห้องหลังนี้
มาบอกว่า
ยาย
เฮ้ยอยากดู
ว่าอะไร
ไม่หวยไหมเนี่ย
ตรง
ไปเปิดเลย
ใครไม่คนหมอนม้วนเต็มเลยเต็มเลย มาที่เลยวะหรือว่าถ่ายรูปก่อน
กี่ลบ
แล้ว
เช้านี้ หลายหลายคนเหมือนกันหลายเคส แล้วก็คน
น้ำไหม
เดี๋ยวเราเข้ามาเปลี่ยนทีหลังก็ได้
เดี๋ยวเอาแบงค์แป๊บนึง
มาแล้วว่าบุ๊มไปซื้อก
เอาแบงค์แป๊บนึง
อันนี้น้ำมันพืช
น้ำมันพืชแล้วนะ
อันนี้น้ำมันพืช
เดี๋ยวจะไปตรงไหนเดี๋ยวจะบอกนะ
นี่นี่น้ำมันพืช
ไอ้หลังมันใจนะจะไปรอให้ไก่โดดหลุมเลยวะ
เอางี้เดี๋ยวเอาไงดีวะ ยายไปบอกดีกว่าว่า
ย
ฮะ
ไข่
โอ้ยยายไม่เล่น
อันนี้แบงค์ลอยล้วนๆเลยนะ
จ้าจ้า
เดี๋ยวทยอยมาให้อีก
จ้า
อย่าใช้เยอะครับ
อยู่มาขวัญยืนกันนะโอ้ยตัง
แบงค์ร้อยสีอะไร
เป็นพันเลย
แบงค์ร้อยสีอะไรยาย
แบงค์ร้อยก็ต้องสีแดงเนาะ โอ้ได้พันแล้วเนี่ย
แบงค์ลอยนะถ้าจะจ่ายจะให้เขาซื้ออะไรก็รู้ไว้เลยนะว่ายายมีแต่แบงค์ร้อย
แบงค์แบงค์ร้อย
แยกแยกไว้กระเป๋านึงถ้าตังค์ทอนมาก็ไว้กระเป๋าเดี๋ยวมันจะปนกันในแบงค์ยี่สิบแบงค์อะไร
ซื้อมา
ยายเปิดดิเปิดดิเปิด
หาก็ซื้อมา
เออนี่ ชั้นบนนี่จะเป็นพวกไข่พวกอะไรนั่นนี่ลองใส่ไข่นะครับ
อ๋อ
ที่เรือเนี่ยลองรูปดูอยากจะใส่น้ำใส่อะไรกันนี่
เอาแต่แต่อันนี้
นี่ น้ำนี่มีมีหลายชั้นครับ
โอ้นี่นี่ใส่อะไร
ครับยายก้มข้างล่างอีกที นี่แบบนี้
อ๋อเป็นแบบนี้
นี่อย่างนี้นะนี่
เหมือน
บ้านกันไม่มาเอาเลย กำลังยืนเย็นเย็นเย็น
อาจารย์เขาก็อยู่นะเนี่ยยืนอยู่นะเนี่ย
อ๋อมีผ้าด้วยนะ
เขามาตั้งนานแล้วเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยหัวเราะแล้วเนี่ยพระอาจารย์ครับ
อาจารย์นกที่อยู่ขุนวังอ่ะ
อ๋อ
ครับ
ก็ต้องหวัดดีพระนะ
ที่ว่า
ไม่ใช่หวัดดีดิ
ไหว้เอง
อ๋อพระพระมีด้วยนะ
มีมีมี
พระมาด้วย
ได้พักนึงแล้ว
อาจารย์ที่เขาเอาของมาเคยเอามาให้ทุกเดือน
จ้าที่เอาขายมาให้ยังกินในมดแผงเลย
อืม
กินไม่ทัน
ยายเป็นไงบ้างอะเขาเอาของมาให้เต็มบ้านเนี่ย
ดีใจจ้ะ
ดีใจดีใจเยอะไหม
เยอะจ้ะ
ได้อะไรมั่งอะ
จำได้ไหม
ได้น้ำได้ ตู้เย็นได้ แฟบสบู่ตังละ
อืม
เตาแก๊สด้วยอ่ะ
ชอบไหม
ชอบจ้ะ
ชอบเนาะ อ่า
ก็ไม่มีถ้าเข้าอ่ะก็ชอบ
ไม่เคยมีไม่เคย ไม่เคยมีเลยใช่ไหม
ไม่เคยมีหรอก
อ่า
ก็ขอบคุณมากแล้วก็อายุมั่นขวัญยืนกันอะไรเงี้ย
ให้พรเขาเนาะ
จ้า
อืม แล้วอยากให้เขากลับมาหาอีกไหม
ก็อยากให้มันก็มาคอยดูอะไรเงี้ย
อืม
มาเยี่ยมมาเยียนกันเนาะ
จ้า
แล้วอยู่คนเดียวเลยใช่ไหม
คนเดียวจ้า
คนเดียวกับใครครับ
ก็มีพี่สาวคนแหละคอยมาดูเช้าเย็นอะไรเงี้ย
มีพี่สาวคอยดูแลคนนึง
จ้า
อีกผู้ชายเอาไปสาว